สวัสดีค่ะครอบครัวกับครัวคุณวีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาชวนเพื่อนๆนะคะทำแกงส้มดอกแคใส่ปลาแดดเดียวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแกงส้มดอกแคกันนะคะค่ะดอกแคของเรานะคะ เราก็จะแกะเอาเกสรด้านในออกแล้วนะคะค่ะแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะเราก็จะมาแกงใส่นี่เลย ซึ่งเป็นปลานิลแดดเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำปลาไปทอดก่อนนะคะ ค่ะปลาแดดเดียวของเรานะคะ นี่เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะนำปลาไปทอดก่อนนะคะ ปลาลงทอดได้เลย ก็ใส่น้ำลงไป ค่ะเรากะกะเอานะคะ แกงส้มอันนี้เราโขลกเองนะคะ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ค่ะเป็นเครื่องแกงส้มที่เราโขลกเองนะคะ ไม่ละเอียดเท่ากับที่เขาใช้เครื่องบดนะคะ2 ทัพพีนะคะ แต่ถ้าไม่เปรี้ยวยังไงก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะเลย ค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะค่ะผงชูรสนะคะ นิดหน่อยนะคะ เติมน้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ปลาแดดเดียวของเรานะคะ ที่เราทอด นี่เราก็จะใส่ไปทั้งตัวแบบนี้เลย